อ้อมกอดแรกนะคะ หลังกลับมาถึงไทยค่ะ เต็มไปด้วยความรักจากครอบครัวมาไกลจากจังหวัดชุมพรนะคะ เป็นความภูมิใจของแฟนนางงามชาวไทยค่ะ กับการคว้าตำแหน่งประวัติศาสตร์รองอันดับหนึ่ง Miss Supranational สองพันยี่สิบสอง ของแพรววณิชยฐ์ เรืองทองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีการเข้ารอบ Top สิบ Mister Supranational นะคะ ของโยโย่ทีนฤปกรณ์ม่วงไม้ด้วย นอกจากประสบการณ์จากเวทีอินเตอร์อีกเรื่องหนึ่งที่ได้เปิดใจกับสื่อก็คือวินาทีขอล่ามของแพรวค่ะ ในรอบ ห้า คนสุดท้าย หันซ้ายหันขวาบนเวทีไม่มีล่ามมาตามนัดคุณผู้ชม คุณแพรวบอกว่าตัวเองเนี่ยกรอกใบสมัครตั้งแต่วันแรกเลยนะว่าต้องการใช้ล่าม ถ้าเข้าถึงรอบตอบคำถามนะคะ ก็เลยต้องพูดขอล่ามออกไมค์ซะเองค่ะ แล้วก็ได้หนึ่งในผู้ชมนะคะ เป็นอดีตตัวแทนมิสเตอร์ซูปราของไทยนั่นเอง ต้นกล้านิปุนวิ่งขึ้นไปช่วยเลยค่ะ งานนี้จุดประเด็นเหมือนกันนะคะ จุดประเด็นหลายอย่างในแวดวงการประกวดเลยว่านางงามเนี่ยใช้ภาษาไทยที่ตัวเองถนัด หรือการตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษไปเลยจะดีกว่า และทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษจำเป็นแค่ไหนกับการคว้ามงนะคะ ซึ่งก็มองได้หลายมุมค่ะสำหรับแพรวเองบอกว่าตัวเองเนี่ยอยากสื่อสารในสิ่งที่ตัวเองมั่นใจที่สุด ส่วนเรื่องนางงามกับการพูดภาษาต่างชาติที่ไม่ใช่ภาษาแม่ เธอบอกเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ไปที่นู่นอ่ะมันไม่ใช่เราที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง เพื่อนๆหลายคนที่มาจากลาตินอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ native เพื่อนๆที่มาจากฝั่งสเปนหรือฝั่งอะไรอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีใครเลยที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่จริงๆ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกลัวค่ะ แค่สื่อสารกับเขาได้ คุยกันรู้เรื่องใช้ชีวิตแล้วเรามัน joy กับเขาได้อะมันก็คือจบแล้วไม่ต้องกลัวเอาเรื่องภาษาออกไปพอขอพูดตรงนี้เลยว่าคนที่ประเทศที่ ซีเรียสเรื่องภาษามากที่สุดคือบ้านเราค่ะ เพราะฉะนั้นเลิกบูลลี่คนอื่นเรื่องภาษากันได้แล้ว
บนเวที Miss Supranational นะคะ เคยมีสาวไทยไปคว้ามงกุฎเมื่อปี สองพันสิบเก้า คือแอนโทเนียโพซิลค่ะ และเป็นครั้งที่ สาม ที่สาวงามจากไทยแลนด์เนี่ยไปถึงตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง ส่วนภารกิจต่อจากนี้แพรววณิชบอกว่าให้แฟนๆรอติดตามได้เลยค่ะ เพราะว่าทันทีที่มงลงเพียงคืนเดียวก็ได้ออกงานในฐานะรองหนึ่ง ตอนนี้ขอใช้เวลากับครอบครัวให้เต็มที่ก่อนค่ะ